สวัสดีค่ะ ป้านวลหามาเล่าวันนี้นะคะ ป้านวลก็กลับมาพร้อมกับเรื่องราวของความสวยความงามของสาวๆนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องลักษณะนิสัยของสาวแต่ละธาตุกันค่ะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ธาตุนะคะ ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟค่ะ นอกจากนี้นะคะ แต่ละธาตุก็ยังแบ่งออกมาเป็นราศีแต่ราศีค่ะ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยป้านวลได้อ่านมาจากของอาจารย์คทาชินบัญชรนะคะ แต่ว่าอยู่ในเล่มหนังสือแม่บ้านค่ะ ซึ่งเก่ามากแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพัน ละ อันนี้ก็เอามาบอกเล่าให้กันฟังนะคะว่า ลักษณะของสาวๆแต่ละราศีเนี่ยค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีการแต่งกายแบบไหนนะคะ ที่ดูแล้วจะทำให้เหมือนกับมีการเสริมเสน่ห์ให้เราโดดเด่นมากยิ่งขึ้น รวมถึงวิธีการแต่งหน้าโทนสีที่เราใช้แต่งหน้าด้วยนะคะ แต่ก็เน้นย้ำนะคะว่าสำหรับท่านที่เคยชอบแบบไหนนะคะ เรารู้สึกว่าตัวเองแต่งแบบนั้นด้วยได้สวยอ่ะ ก็ให้มีความเป็นตัวของตัวเองค่ะ ส่วนตรงจุดเนี้ยหากเรามีวันพิเศษเนาะไปออกงานหรืออะไรก็ตามนะคะ การแต่งหน้าที่แปลกไปก็อาจจะทำให้เราดูโดดเด่นขึ้นได้นะคะ เราไปเริ่มต้นกันที่สาวๆธาตุดินกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องขออภัยอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้านวลก็ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยเสียงก็ออกจะแห้งๆนิดนึงนะคะ เรามาเริ่มกันที่สาวธาตุดินค่ะ ซึ่งจะมีสามราศีด้วยกันนะคะ ก็ได้แก่ราศีมังกรพฤษภกันค่ะ ปกติแล้วนะคะ ในเล่มที่ป้านวลอ่านมาเนี่ย อาจารย์ก็จะแบ่งเป็น อ่า ราศีมังกรก็เป็นสาวๆเดือนมกราคมค่ะ แต่ว่าเวลาเราแบ่งกันทั่วไปอ่ะ ก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ ป้านวลก็เลยไปหาแบ่งมาให้ ส่วนจะตรงหรือไม่ตรงเนี่ย บาง บางตำราก็อาจจะไม่ตรงกันนะคะ ก็เรามาเริ่มกันที่ราศีธาตุดินที่อยู่ในธาตุดินนะคะ ก็ได้แก่สาวมังกรค่ะ ท่านที่เกิดวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ราศีพฤษภค่ะ สาวที่เกิดในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง สิบห้า มิถุนายนค่ะ และสาวๆราศีกันนะคะ ท่านที่เกิดในวันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคมค่ะ เรามาดูลักษณะของสาวๆแต่ละราศีที่อยู่ในธาตุดินกันนะคะ เขาบอกว่าสาวๆที่อยู่ในธาตุดินนะคะ จะเป็นคนที่หนักแน่น แต่ว่าก็นุ่มนวลด้วยนะคะ แฝงไปด้วยความอบอุ่นและความเอื้ออาทรค่ะ ลักษณะการก้าวเดินก็จะดูแบบมั่นคงทีเดียวค่ะ ดูเป็นคนขรึมๆนะคะ แต่มักแสดงออกทางแววตาค่ะ มีอารมณ์ที่มั่นคง เป็นผู้ที่ดูปราดเปรียว รักสันติและรอบคอบ แถมยังชอบช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ การแต่งกายนะคะ ในตำราบอกว่าควรแต่งกายด้วยสีเฉดสีแดง สีส้ม สีโอรส สีเหลืองไพร หรือสีที่ออกออกโทนร้อนๆค่ะ เพื่อที่ว่าเสริมให้ดินเนี่ยอบอุ่นมีพลังนะคะ ก็จะทำให้ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ พูดถึงเรื่องการแต่งหน้าของสาวธาตุดินนะคะ เน้นโทนสีส้มค่ะ อมชมพูนะคะ ทำให้ดูอบอุ่นขึ้น และมีมนต์ขลังค่ะ แต่งดวงตาด้วยสีสว่างๆ เพื่อให้สาวธาตุดินเนี่ยอบอุ่นและมีพลังค่ะ ควรเน้นริมฝีปากด้วยสีสว่างสดใส เพื่อเพิ่มพลังแห่งชีวิตนะคะ ต่อกันเลยค่ะ ที่สาวๆธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ก็คือท่านที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ สาวมีนคือสาวที่เกิดวันที่ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายนนะคะ สาวราศีกรกฎ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม และสาวพิจิก สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ ลักษณะของสาวๆธาตุน้ำนะคะ สาวธาตุน้ำเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวาน ชวนฝันค่ะ มีบุคลิกที่นุ่มละมุน ช่างคิดและมีน้ำใจ นอกนั้นก็ยังมีความเอื้ออารีและขี้สงสารอีกด้วยค่ะ มักจะแสดงออกทางรอยยิ้มนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดใจ และเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้ดีค่ะ มองดูแล้วเป็นผู้หญิงที่ดูลึกลับซับซ้อนนะคะ ซ่อนเร้น มีดวงตาที่หวานจับใจเลยล่ะค่ะ หน้าเนี่ยวงหน้านะคะ ออกจะเป็นแบบกลมรีหรือไม่ก็ออกเหลี่ยมไปเลย มีจมูกโด่ง แล้วก็คิ้วเข้ม จมูกโด่งเป็นสันคิ้วเข้มนะคะ ควรแต่งกายด้วยโทนสีทองค่ะ เพื่อเพิ่มความสง่างามและมีคุณค่า เสริมบุคลิกให้งามสง่าและมั่นใจค่ะ แนวสีเหลืองสว่าง สีฟ้าอ่อน สีเทา เขียวตองอ่อน น้ำเงิน ใช้ได้ทั้งหมดค่ะ การแต่งหน้านะคะ เน้นความมีชีวิตชีวาค่ะ โทนสีที่สดใสประกายทอง หรือใช้สีฟ้าน้ำทะเลที่เปลือกตา ก็ได้ค่ะ ฟ้าอมเขียว สีม่วงคราม และสีน้ำเงินนะคะ โหนกแก้มเป็นสีแห่งชีวิต ก็ใช้ชมพูอมม่วงค่ะ แต่งริมฝีปากและแก้มด้วยโทนสีที่สดใสนะคะ เสริมสาวธาตุน้ำให้สม ให้สมดุลทั้งหยินและหยางค่ะ เรามาต่อกันที่สาวๆธาตุลมนะคะ คือผู้ที่เกิดในราศี มิถุนตุลกุมค่ะ สาวราศีมิถุนก็คือ สาวที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคมค่ะ สาวๆราศีตุลนะคะ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ และสาวราศีกุมนะคะ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมค่ะ ลักษณะนิสัยของ อ่า สาวๆธาตุลมนะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่อ่อนไหวบอบบางค่ะ อารมณ์ผันแปรง่ายนะคะ เจ้าความคิดเจ้าอารมณ์ กระฉับกระเฉงว่องไว ตัดสินใจรวดเร็วค่ะ มักแสดงออกทางคำพูดและน้ำเสียงนะคะ บริเวณแก้มและหน้าผากโหนกค่ะ ริมฝีปากบางได้รูป เป็นผู้ที่มีบุคลิกและอารมณ์สองด้านค่ะ ควรแต่งกายนะคะด้วยโทนสีสว่าง และดูสดใส เพิ่มความหนักแน่นให้กับบุคลิกดูมั่นคงขึ้นนะคะ สีชมพู สีเขียวสดใส ฟ้าน้ำทะเล และสีสันของธรรมชาติก็เหมาะสมกับสาวราศีตุลค่ะ วิธีการแต่งหน้านะคะ แต่งด้วยโทนสีสว่างค่ะ จะเป็นสีแดง สีชมพู สีสันของธรรมชาติและดอกไม้ค่ะ ตานะคะ แต่งยังไงให้ดูแลดูสดใสและคมเข้มพิเศษค่ะ ริมฝีปากควรทาด้วยสีแดงสดหรือสีสันที่สดใสค่ะ ธาตุไฟนะคะ คือผู้ที่เกิด ในราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ก็คือ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคมนะคะ สาวราศีเมษ และสาวราศีสิงห์ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายนค่ะ สาวราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคมนะคะ ลักษณะทั่วไปของสาวธาตุไฟค่ะ เป็นผู้ที่มีพลังอยู่ในตัวตลอดเวลานะคะ ไม่หยุดนิ่ง มักจะคิดค้น เรื่อง ทั่วไปอยู่เรื่อยๆค่ะ มีความมุ่งมั่นสูง และมีความมั่นใจในตัวเองมาก เป็นผู้หญิงที่น่าค้นหานะคะ มีความน่ารักเฉพาะตัว เอ่อ สังเกตได้จากบางทีจะหน้าผากกว้างไปหน่อยค่ะ แต่ว่ามีไรผมที่งามนะคะ การแต่งกายของสาวธาตุไฟค่ะ ควรเสริมด้วยสีเขียวของพันไม้ เพื่อเสริมพลังให้มีเสน่ห์น่าค้นหาค่ะ สี earth tone จุดประกายแห่งความคิดนะคะ แล้วแต่งหน้าเสริมพลังด้วยสี earth tone ริมฝีปากสีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลเบจ และดูมีมนต์ขลัง ดวงตาเป็นประกายสีสว่าง เพิ่มไฟในตัวสี earth tone เป็นหลักค่ะ สำหรับสาวๆธาตุไฟนะคะ ป้านวลก็จะขอขยายความของคำว่าสี earth tone ให้ให้ได้เข้าใจทั่วกันนะคะ เขาบอกว่าสี earth tone นะคะ เป็นกลุ่มสีที่เลียนแบบมาจากสีสันจริงๆ จากธรรมชาติรอบตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฉดสีน้ำตาลก็ได้ เฉดสีเขียว เฉดสีฟ้า หรือว่าเฉดสีแดงค่ะ ซึ่งทั้งหมดจะให้ความรู้สึกคล้ายกับว่าเรากำลังจ้องมองภูเขาผืนดินป่าไม้และทะเลค่ะ รวมไปถึงแสงแดดนะคะ โดยเฉพาะสีน้ำตาลโทนต่างๆนะคะ ก็ดูจะเหมาะมากๆเลยนะคะ ลองไป แต่งกันดูนะคะว่า ชอบสีแนวไหนกันแน่ค่ะสำหรับสี earth tone วันนี้นะคะป้านวลก็ต้องขอลาไปก่อนกับความสวยงามของสาวๆในทุกราศีและในทุกธาตุค่ะ ลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดหัวใจให้ป้านวลด้วย วันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ